เที่ยวนี้ไม่ได้ชนคนนะครับไปเหมาร้านน้ำมะพร้าวปั่นแล้วก็หนีครับดูคลิปนี้ครับ นี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ยฮะยังดีไม่ได้โดนเต็มๆอะไรมากมายครับหางๆอุบัติเหตุแล้วก็ในร้านเนี่ยดึกๆดื่นๆแล้วเขาปิดแล้วเห็นไหมครับ ปิกอัพขับมาด้วยความเร็วบนถนนสัตพงศ์ดอนหัวล่อนะครับที่ชลบุรี แล้วก็หมุนครับไปชนป้ายร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นนะครับแล้วก็พังเสียหายนะครับ แต่ยังโชคดีครับอย่างที่บอกไปว่ากลางค่ำกลางคืนแล้วนะครับก็ไม่มีลูกค้าไม่มีแม่คงแม่ค้าอะไรแบบนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อร้านเขาเสียหายแล้วนะครับคุณหนีไปนะครับป้ายร้านก็เสียหายนะครับตรงนี้ครับแล้วก็กระถางต้นมงต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับซึ่งเห็นบอกว่าเขามีการเลี้ยงปลาด้วยครับแล้วก็ปลาก็คงจะตายหมดนะฮะบริเวณจุดนี้ วันนี้เราไปคุยกับคุณภูตะวันนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านน้ำมะพร้าวปั่นเนี่ยแกก็บอกแบบนี้นะครับบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกนี่ที่มันพังเสียหายเห็นไหมเพื่อนบ้านเขาไลน์มาบอกว่านี่เธอรู้ยังนะมีรถอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับหมุนมาแล้วก็ไปชนหน้าร้านของเธอแบบนี้คุณภูตะวันก็เลยบอกว่าเผอิญเผอิญโชคดีครับที่ร้านเนี่ยมีวงจรปิดใช่ไหมก็ไปดูวงจรปิดก่อนเห็นแล้วล่ะปิกอัพขับมาด้วยความเร็วตามคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบขับรถหนีไปนี่วงจรปิดอันนี้ครับลองฟังกันดูฮะผู้เสียหายครับ
ช่วงเกิดเหตุประมาณกี่โมง
ประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาที
อืม แล้วมาเห็นจริงๆตอนเช้าเนาะ
มาเห็นอีกทีหนึ่งมาเห็นไอ้แชทอีกทีหนึ่งตอนเช้าเพราะว่าเพื่อนข้างๆร้านเขาส่งไปให้ดู
อ๋อ
เขาถ่ายไว้ให้แล้วเขาก็ส่งไปให้ดู
คืออยากจะให้คนที่ขับรถมาชนป้ายเนี่ย ยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้อยากอะไรมากแค่ว่าเอออยากให้มา ดูที่ว่าเขาทำไว้นิดนึงว่าเราเสียหายอะไรบ้างแต่เราก็ไม่อยากได้เอาเรื่องเอาเอาราวกับเขาอะไรมากมาย
เออคุณภูตะวันเขาก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ออกข่าวไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปิกอัพดูข่าวอยู่นะมาแสดงความรับผิดชอบนะครับป้ายเปยที่มันพังเสียหายมาซ่อมแซมซะแต่ถ้าคุณไม่มาแล้วคุณยังเพิกเฉยอยู่เนี่ยคุณภูตะวันบอกว่าจะเอาคลิปนี้แจ้งความดำเนินคดีครับ
ประมาณ แล้ว มาเห็นจริงๆตอนเช้าเนาะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง